ใครทำล้นแพ้ โดยที่ทั้ง6คนต้องเรียงสลับกัน ฟันปลาสลับฟันปลากันแล้วเติมไปเรื่อยๆ
โอเคนะ ผมจะดูจากทิชชู่นี้ โอเคนะ
เคลียร์นะ
แข็งนิดนึง
เคลียร์นะเคลียร์นะ อันนี้คุณชงมาให้ผู้เข้าแข่งขัน
ผมจะชงดื่มโชว์ก่อนอันดับแรก
<laughs> ออนไอด้วย
โอเคเริ่ม
อ่ะใครจะเริ่มก่อน
ใครจะเริ่มก่อนสลับไหมไปเดียว
สลับต้องให้สลับเดี๋ยวเราจะยืนต่อแถวกันอย่างนี้นะฮะต่อแถวตอนเรียงหนึ่งเพราะว่ากล้องจะเห็นหน้าเราชัดๆจะเห็นคนพลาดชัดๆแล้วทุกคนจะได้ตอกย้ำและเหยียดหยามเราได้ว่าเราเป็นคนทำให้ทีมแพ้
โอเคนะ โอเคนะ
ขนาดนั้นเลยนะ
เกมนี้อาจจะไม่ฮานะครับอาจจะต้องใช้ความ ระมัดระวังนิดนึง
เรามาลุ้นกันอ่ะใครก่อน อ่ะให้เกียรติผู้มาเยือนก่อนแล้วกันอ่ะเรามาสลับนะ
โอเค น้องเล็ก มา ดูใจน้องเล็กคนแรกว่า
เราต่อแถวกันไปนะ
เทเท่าไหร่ก็ได้เทเท่าไหร่ก็ได้
เทเท่าไหร่ก็ได้ เทเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเป็นพี่พี่เทเกือบเต็ม
แล้วแต่ พอแล้วลูก
พอแล้วครับเดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวเวลาเล่นเกมเหลือเยอะ <laughs> มาแผ่นดินทองครับ
แผ่นดินทองครับ
ขอเสียงดนตรีหน่อยฮะเอาให้ซาวตื่นเต้นเดี๋ยวเรามายืนตรงนี้เรามายืนตรงนี้ถ่ายรูปนะ โอเค
ยังไม่ล้นฮะยังไม่ล้นถือว่ายังไม่ล้นนะฮะ
ยังนะยังนะ
แอปเปิ้ล
ไอ้ยะ โอ้ใกล้แล้วครับใกล้ละ ใครเอ่ยใครเอ่ยเดินแรงก็คว่ำนะบอกไว้ก่อนนะ ถัดไปนี่เดินแรงไม่ได้นะฮะ
ฝั่งนี้อย่าไปเต้นให้เพื่อนเขา มีโกงเนี่ย
เอาแผ่นใหม่ฮะ
ใครครับ
ได้ผมขยับไปเข้าบ้านโทษทีครับ
ยังไม่ล้นยังไม่ล้น โอเคอันนี้ตาใครครับ
เชิญครับใครครับ
PANDINTHONG เหรอ นี่คือคนสุดท้ายนะคนแรกของแผ่นดินทองครับ จะส่งใครเข้ามาสู้ฮะ เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ต้องเริ่มวางแผนกันแล้วนะ
เพราะว่าเดี๋ยวคุยดินหมดเดี๋ยว กูต้องกินเป็นคนกิน
อ่ะระวังนะผมเตือนก่อนนะเดินแผ่นนี้มีโอกาสสั่นนะ โอ้โห
คือ ท่าลินคือแบบ
อ่ะใคร
เรียบร้อยมาก
ใครมาแผ่นนี้นะแผ่นนี้นะ เราก็เดินแผ่นอื่น
ทำไมน้องพึ่งไม่ลินแบบตอนที่อยู่กับพี่ตอนนี้อย่างเงี้ย ไม่ได้ใช่ไหมยังไม่ได้
เฮ้ยไม่ลงไม่ลงยังไม่ลงยังไม่ลงแต่ยังไม่ลงใช่ ได้ เอาไหม ยัง
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ทิชชู่เปียกหมดแล้ว มันเป็นโซดา
ได้ไหม
ได้เมื่อกี้ลง
ยังได้อยู่โอเคมีคอยดูนะ
เมื่อกี้โซดาแล้วต้องเติมน้ำโซดาแล้วต้องเติมน้ำน้ำเปล่าอยู่ไหนครับเมื่อกี้
มีน้ำเปล่าด้วย
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
จะเอาอร่อยเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาอร่อยสิกันดิ เดี๋ยวให้เวลา
จริงๆจริงๆอย่างนี้ก็พูดถึงจะนั่งอยู่บนโต๊ะนี่กินไม่ได้แล้วนะต้องคนออกแล้วนะ
ถ้าอยู่อย่างนี้เหรอ
เอาเหรอ
หมดตั้งแต่ครึ่งแก้วเมื่อกี้แล้ว น้ำเปล่ามาแล้วฮะน้ำเปล่ามาแล้วฮะ เราใช้ขวดเลยแล้วกันนะ
ใครครับต่อไป โอเคครับพี่แหวว
ระวังนะฮะระวังนะฮะ
โอ้โห ถ้าลินนี้ท่านได้แต่ใดมา
สุดยอด ได้เลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ท่านถัดไป โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ได้ไหม จะถือว่าได้อยู่
ได้อยู่เพราะทีละนิดทีละหน่อยหยด
โอ้โห
ใครครับแผ่นดินทองครับ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเต็มที่
คือจังหวะนี้เริ่มเกี่ยงกันแล้วนุชมึงอ่ะเอาไปดินุช
เดินอ้อมฝั่งนี้ก็ได้นะเราเบาเอ้ย ตอนแรกลิ้นก็ไม่หกหรอก
จริงๆแอปเปิลก็เอาเปรียบเหมือนกันนะเพราะว่าแผ่นทองเขาอาจจะใส่ชุดแบบ
อ๋อใช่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 แต่เราก็ทำ
ไม่เหมาะ ทำ
เอาเปรียบเหมือนเดิม โอ้โหจังหวะนี้ต้องเป็นเพลงหลอนแล้วฮะพี่เพลงต้องหลอนนิดนึงแล้วจังหวะเงี้ยตื่นเต้น เอ้ย
ได้ไหม
นี่เราจะหกแล้วนี่แหละ
ยังได้อยู่ใช่ไหม ยังได้อยู่เหรอ
ได้ อยากได้
โอ้โห คือว่าคุณเนี่ย มือนิ่งมากพี่ว่า น้องเพื่อนกินเถอะ เพื่อพี่ๆเขาจะได้ เอาไม่ยอมแพ้
อ๋อไม่เอาแพ้ด้วย แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้โอ้โห
เอาเป็นแอปเปิลเสียไม่ได้โอ้โห
แอปเปิลจีนะแอปเปิลจีแพ้ไม่ได้นะ โอ้
โดนไหม
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยว
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้แพ้ด้วย
เย็น
อันนี้เพิ่งกินได้ไหม เพิ่งกินได้ใช่ไหม เพิ่งกินป่ะปกติ
ได้
ได้ฟังน้องก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ เงียบๆนิดนึงผมขอเสียงดนตรีเงียบลงฮะเงียบลงเงียบลงเงียบนะเงียบนะเมื่อสักครู่นะถามว่าเพิ่งกินได้ไหมสองคนนี้ตอบว่า เขาไม่ให้น้องกิน
แล้วน้องบอกได้
แล้วน้องก้มปากแล้วเพิ่งบอกว่าอะไรนะพอเสียงดังกินได้ไหม อ้าวรับผิดชอบไป
คือบอกว่าเด็กเด็กยุคนี้เขา ได้หมด
เขาสบายสบาย
เขากินสบายสบายแค่นี้นะครับ
อ๋อที่แท้กูรู้แล้วหลาย
ขอเสียงปรบมือให้น้องพึ่งด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพึ่งด้วย
เป็นผู้ ดื่มเปิดงานอย่างแท้จริง
เปิดงาน เปิดกิจกรรมของพวกเรานะครับผมอ๋อมีของขวัญด้วยของขวัญด้วย งั้นเดี๋ยวให้น้องพึ่งยกให้หมดก่อนเดี๋ยวนะว่ามีของขวัญให้กับทั้ง6ท่าน หมดไหม ไม่หมด
เอา
ยกแล้วก็
ขอตัวช่วยได้ครับแล้ว
จะเลือกใคร
แต่ว่าต้องดื่มก่อนนิดนึงดื่มก่อนนิด
พี่ต๋อง จะเลือกใครพี่ต๋องหรือพี่นุ่น ดื่มไปเท่าที่เพิ่งดื่มได้แหละ
ให้พิธีกรช่วย
อ๋อแหมฝืนๆนะตอนนี้ <laughs> โอ้โหกินได้คือกินได้แค่นี้
โอ้
เปลือง
ได้ดิ อย่างนี้ อย่าเรียกว่ากินเลย
เดี๋ยวเก็บไปกินที่โต๊ะเก็บไปกินที่โต๊ะเดี๋ยวขอเชิญนวาดครับขอเชิญนวาดขึ้นมามอบของขวัญให้กับทั้ง6ท่านมานวาดมานวาดนวาดกับเจ๊เยานวาดกับเจ๊เยามาช่วยกันมอบของขวัญมาเร็วขอเสียงปรบมือให้กับแม่วาดแล้วก็แม่เยาด้วย
อันนี้
แหมชอบมากการละเล่น
เดี๋ยวเชิญผู้เชิญรางวัลไป <laughs> รอเล่นเซลเล่นนะครับ
เดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวผมถือให้ เดี๋ยวให้ ให้ทุกท่านให้ผู้ชนะเลือกก่อนทั้งสองท่านถือเลยครับเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปร่วมกัน เดี๋ยวนวัดกับไปเอายืนคู่กันเลยให้เลือกเลยครับ ของขวัญทั้ง6กล่องจะเป็นกล่องกะกล่องเปล่า5กล่อง
แล้วพรุ่งนี้ก็จะรู้อีกทีว่าจะได้อะไรใช่ไหม
ไม่ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วแค่ห่อมาให้มันเป็นกล่องเปล่าเฉยๆ
อ๋อเหรอ อ๋อ
กับอีก1กล่องหลังจากได้แล้วกรุณาเอาหินไปเก็บไว้ที่บ่อน้ำด้านหลังด้วย
อ๋อ รางวัลใหญ่นี่คือคูปองทานกาแฟ
หินก้อนใหญ่ครับ เดี๋ยวนะท่านถ่ายรูปรวมก่อนถ่ายรูปรวมก่อนถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
สักครู่นะฮะเดี๋ยวผมขอเคลียร์เวทีให้ก่อนนะ นุชนะครับ
เลเบอร์เอานุชนะ
เอาส่งต่อเราจัดการให้ ระวังลื่นนะระวังลื่นครับเชิญ ทุกท่านมา ผมจะถือโซดาถ่ายรูปทำไม
อย่าเพิ่งไปมีใครต้องร้องเพลงสักเพลงนะฮะ
ผู้ชนะถ่ายผู้ชนะเปิดฟอร์ใจเย็นๆ
ผู้ชนะ ส่งมาหนึ่งคนผู้ชนะหนึ่งคน
ผู้ชนะ ทั้งสามท่านอยู่ก่อนเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงขอสัมภาษณ์ผู้ชนะทั้งสามท่านก่อน
สัมภาษณ์
ขอสัมภาษณ์นิดนึงขอสัมภาษณ์ใช่ขอสัมภาษณ์
อันนี้ว่าที่เพราะว่า
ขอสัมภาษณ์ MDRT
โอเคอันนี้
ชื่ออะไรกันบ้าง
โอเค
เชิญทั้งสามท่านเชิญทั้งสามท่าน
ต้องถามก่อนว่า ชื่ออะไรกันบ้างใช่ไหมเพราะว่าอาจจะรู้แล้วแหละแต่ว่าพี่ๆหลายท่านอาจจะยัง ไม่คุ้น
ใช่ไหมทุกท่านอาจจะรู้แล้ว
แต่เรานี่แหละไม่รู้
แต่เรานี่แหละไม่รู้
อันนี้ชื่อ
ชื่อแหววค่ะ น้องใหม่ค่ะ
พี่แหวว อ๋อพี่แหวว
ไอ้โค้ชนี่กี่ปีแล้วครับ
9 เดือนค่ะ
โอ้โห
เดือนเป็น F เมื่อกี้พี่เขาบอกเป็น FA Prime ด้วย
FA Prime แสดงว่าเหลือเวลาอีก3เดือน4เดือนยังไงก็ติดอยู่แล้วเนาะ MDRT ขอเสียงปรบมือมัดจำให้กับพี่แหววหน่อยติดอยู่แล้ว
ชัวร์แน่นอนคนนี้
CAB 5 ล้าน
ชัวร์แน่นอนคนนี้
ชัวร์
ครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่ง
ถ้าติดขอให้จำนะ จำผม2คนด้วยนะตอนได้5 ล้านจำผมให้ได้หน่อยนึงนะเวลาที่ผมไปสวัสดีแล้วก็ขอซอง <laughs> ท่านถัดไปครับ
ค่ะ ชื่อน้องนุชนะคะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบเหมือนเขารีบอ่ะ
น้องนุช
ทำไมเขารีบจัง
เป็นอายุโค้ชนานยังครับ นานแล้วปีนี้มั่นใจว่าจะเป้าหมายคืออะไรฮะ
MDRT แน่นอน
โอ้โห เลยฮะตัวแทนแต่ละท่านทุกคนมีความมั่นใจว่าอันนี้นะครับ
PDT 2 อยู่แล้ว
สุดยอด
ท่านที่3ครับ
ท่านที่สามครับ
ค่ะ ชื่อลินดานะคะ ชื่อเล่นตอมแต้มค่ะ
ปีนี้ รักษาโค้ชแน่นอนค่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ คุณต้อง MDT นี่ตามถ้าตามหลักการแล้วถือว่า
ใช่ไหมคะ เพราะว่าผอ.บอกว่าต้องติด MDRT ทั้งตึกค่ะ
โอ้โห นี่ฮะทุกท่านถือว่าพวกเขามาเป็นพยานให้ตัวเองแล้วนะฮะ เยี่ยมมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมขอให้ทั้ง3ท่านละกันเดี๋ยวเป็นตัวแทนกับทางแผ่นดินทองนะเราตะโกนพร้อมกัน MDRT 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 3 ครั้งต้องได้ ต้องได้ ต้องได้
โอเค
MDRT อ่า
สุดยอด
ครับผม พร้อมกันนะสามคนนะสามคนนะ เดี๋ยวไม่ว่าถ่ายวิดีโอนะขยับพร้อมนะ เดี๋ยวผมนับให้3 4
ดีกว่าตอนที่หน่วยเราแรกๆ MDRT MDRT คืออะไรอ่ะพี่ แล้ว อันนี้ยังดีอยู่ว่าต้องได้
ต้องได้ต้องได้โอเคขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยครับขอบคุณครับแต่เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้เราจะให้ใครเขาเปิดฟอร์นะ
โอเค โอเคครับ
ให้ใครร้อง
ต้องมีคนหนึ่งอ่ะเป็นตัวแทนหรือแต่สาม
สามคนช่วยกันร้อง
คนช่วยกัน โอเคอ่ะ
สามคนช่วยกันร้องนะครับ
เพลงอะไรดีครับ
ผมขอให้เลือกเอาไปเลือกเพลงแล้วกันไปเลือกเพลงช่วยกันร้องแล้วก็ใส่เอวเต้นแป๊บหนึ่งแต่ไม่เอาพวกฮิปฮอปแล้วก็เบรกแดนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวทีมันลื่นผมกลัวอันตราย
ดูเกรงใจชุดพี่เขาด้วย
อ๋อโอเคผมกลัวมากเลยอ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวให้เวลาเลือกเพลงกันทั้งสามท่านนะฮะสองเพลงนะผมขอสองเพลง โอ้โห
โอ้โห อันนี้ลุงตู่มาเลยนะ
นะครับผม
เพลงลุงตู่
<laughs> ได้เลยครับ อันนี้ได้เลยได้เราจะทำตามสัญญา
โอเคก็ง่ายๆสบายๆเหมือน
เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้เรามาเยือน
สนุกแต่
เป็นไงนะ
ต้องบอกว่าต้อง
พี่ต๋องเป็นไงบ้าง
จริงๆมานี่มาสกลนี้แค่ว่าถ้ามาสำนักงานอาตุ่มนี่ครั้งแรก
ครั้งแรก
แล้วก็
ครั้งแรกที่มาสำนักงานอาตุ๋ม
ครั้งแรกเลยเพราะว่าส่วนใหญ่
อ๋อ แล้วก่อนหน้านั้นที่มาที่เวลาบอกภรรยาว่ามาสำนักงานอาตุ๋มคือมาทำอะไร
มาเฮ้ยถามอะไรวะ มาเงียบๆเรา
ออกมาเงียบๆมาเงียบๆอ๋อมาส่งมอบกรมธรรม์แล้วก็ไป
มาส่งมอบความพันแล้วเราก็ไป เราไม่ได้เข้ามาหาตุ่มไม่ได้มารบกวน
กลัวอาตุ๋มรู้
เดี๋ยว
กลัวภรรยารู้
กลั วภรรยาพันโอ้ยลิ้นพันกันแล้ว
ครับผม เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ต้องบอกว่า ปีนี้ตั้งใจมาจริงๆด้วยความที่อบอุ่นเสมออย่างที่น้องเอื้องกล่าวหรือว่าหลายๆคนกล่าวเนี่ยอบอุ่นผม
ครับ
กับน้องภรรยากับน้องๆน้องเกดน้องอะไรอยู่ทางบ้านแถวเดียวกันก็ออกจากบ้านตี 3นะ
อืม
นั่งเครื่องไปขึ้นเครื่องมาลงเนี่ย6 โมงอาโกนวาดก็ไปรับ
ครับผม
อาตุ่มไปรับเงี้ย
อ่า
ตั้งแต่วันแรกคือแบบเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่พอมาเจอบรรยากาศของพี่ๆน้องๆที่
อืม
กลับมากระชุ่มกระชวยมันก็รู้สึกแบบว่ะ
อือฮึ
มีความสุขนะแล้วมาเจออากาศเย็นๆอย่างเงี้ย มันก็ได้หลบลี้จากอะไรเขาเรียกว่า PM 2.5 อยู่ที่กรุงเทพ
PM 2.5 อ่า
นะฮะก็อยากให้บรรยากาศอย่างนี้มีต่อไป
ใช่ใช่ครับ
อยากให้มีต่อไป
มันคือความอบอุ่น
อบอุ่นนะครับอบอุ่น
ก็ต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณอาตุ๋มขอบคุณนวาดขอบคุณเจ๊เยาขอบคุณอาโกนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแผ่นดินทอง
ครับ ครับ
นะครับเลี้ยงดูดีมาก ความจริงก่อนมาเนี่ยตอนนี้ผมมาตื่นเช้าตอนตี 3ตี 4เนาะบินมาแล้วก็มาถึงเนี่ยน้ำหนักผมประมาณ60นะ
อืม
ผมเพิ่งมาอ้วนเมื่อคืนนี้เอง นะฮะน้ำหนักผมเพิ่งขึ้นเมื่อคืนเพราะว่าคอหมูย่างนะครับคอหมูย่างกินแค่นั้นเองแป๊บเดียวก็อ้วน
พอดีแล้วก็นอนน้อยมาลงเครื่องปุ๊บไปนี่บอกเฮ้ยมาสกลต้องกินข้าวไอ้ต้องกินขี้เปียกขี้เปียก
ข้าวเปียกข้าวเปียก
อ๋อข้าวเปียก
เหม็นติดปากเลยเนี่ยตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง แต่เมื่อกี้เรากำลังจะแวะท่าแร่
กินข้าวเปียก ใช่ อย่าบอกนะ
จัดแล้วครับผม
ขี้เปียกหมาเหรอ
เข้าร่วมครับผมระหว่างทางเข้าปั๊มปตท
อ๋อข้าวต้มข้าวต้ม อร่อยอร่อยเพราะว่าวันนี้เนี่ย
ขี้เปียก
ไม่ใช่
อ๋อ
วันนี้เนี่ยคือแบบ วันที่สองหลังจากเราสัมมนาวิชาการเต็มที่ทั้งวันแล้วก็
วันที่สองละ ใช่ใช่ใช่
วันที่สองเนี่ยตื่นเช้ามาก็ไหว้พระ
ใช่ครับตะเวนไหว้พระ
ตะเวนไหว้พระรอบโขงเลยริมโขงมาหลายๆที่ซึ่งอาตุ๋มก็ดูแลอย่างดีดูแลพวกเราทีมจาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจจริงๆที่ได้มานะครับอาตุ๋มต้องจัดทุกปีนะครับ
ครับผม
<laughs> เพราะว่า
ถ้าอาตุ๋มไม่จัดทุกปีนวาดโอนเงินให้ผู้มีนไปจัดกันเองก็ได้
โอเคแล้วเมื่อไหร่จะร้องเพลงเลือกเพลงได้วะเนี่ย
อ่ะพร้อมยัง พร้อมยังผมก็พยายามคุยไปเรื่อยๆพร้อมยังพวกคุณสามคน ยังอีกเหรอครับอ้าวงั้นผมจะคุยต่อ
จริงๆอาตุ๋มต้องจัดให้พวกนี้ร้องเพลงกันบ่อยๆนะครับจะได้มี
ใช่อาตุ๋มต้องให้ร้องเพลงบ่อยๆเลยต้องให้เขาซ้อมต้องมีห้องชั้น3ชั้น2นะฮะใครเสียงดีให้ขยับขึ้นไปชั้น2มาแล้วมาแล้วสาวสาว
เพื่อความรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่ฟัง และ